สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หมอหนิง Tarot Channel Channel นี้เป็นการทำนายดวงตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ ลัคนาราศีมีน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ก่อนชมคลิปนี้โปรดพิมพ์คำว่าโชคดีสุขสมหวังเพื่อเปิดพลังงานบางส่วนในตัวคุณ ทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวลัคนาราศีมีนในเดือนมิถุนายนนี้ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง การดูเป็นการอ่านโดยรวมนะคะ อาจมีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ อย่านำไปคิดไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม พลังงานดีๆเก็บไว้ พลังงานไม่ดีอย่าเก็บไปคิดไปใส่ใจนะคะ ค่ะมาดูกันนะคะ เอาใหม่เอาใหม่ ขอสับไพ่แบบนี้นะ พลังงานตัวตนใบแรกของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ โอ้ The World The World คือความสุขความสมหวัง ความเจริญรุ่งเรือง ความอุดมสมบูรณ์ หรืออาจจะเร็วๆนี้คุณจะเจอกับชาวต่างชาติก็ได้ Knight of Cups ห้าไม้เท้า Five of Wands Knight of Wands อ๋อ มีทั้งอัศวินถ้วย อัศวิน เอ่อ ไม้เท้าเลย Two of Wands ในเดือนมิถุนายนนี้คุณอาจจะมีการ ในเรื่องของงานนะคะ โดดเด่นในเรื่องของการงาน การงานคุณอาจจะมี เอ่อ เรื่องให้ต้อง วุ่นวาย มีเรื่องให้ต้องทำ มีเรื่องให้ต้องคิดวางแผน วางอนาคต วางแผน แพลน อาจจะมีการ เอ่อ ดีลงานกับต่างชาติ หรือไม่ก็อาจจะมีการแบบว่าวางแผนที่จะเดินทางไปต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน ใน หรืออาจจะกำลัง มีงานใหม่เพิ่มก็ได้ค่ะ มีงานเพิ่มอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับต่างชาติ แล้วก็ช่วงนี้คุณจะยุ่งวุ่นวายในเรื่องของที่ทำงานมากๆ มีปัญหาต้องให้แก้ไข มีเรื่องต้องให้ปรึกษา มีอะไรที่ต้องวุ่นวายในเรื่องที่ทำงานนะคะ แต่มันจะผ่านไปได้ คุณมีแรง มีพลัง มี เอ่อ power ในการที่ทำงาน เอ่อ มันจะมีคนเข้ามา หลากหลาย ทั้ง ในเรื่องของความรักก็มีเข้ามา ในเรื่องของ เอ่อ คนในที่ทำงาน คุณอาจจะมีการเจอความรักในที่ทำงานด้วย หรือไม่ก็ในที่ทำงานเนี้ย คนที่ support คุณ คนที่ช่วยเหลือคุณน่ะ อาจจะเป็นคนรักของคุณก็ได้ หรือไม่คุณก็อาจจะทำงานเป็น work work home อะค่ะ work from home ทำงานที่ทำงาน ทำงานที่บ้าน แล้วมีเรื่องให้ขัดแย้งกันในบ้าน ในที่ทำงาน ก็คือกับคนรักของคุณนั่นแหละ The Wheel of Fortune เรื่องราวต่างๆกำลังจะคลี่คลายนะคะ อ่า อันนี้อยากออก Hangman โอ้ อาจมีเรื่องบางอย่างที่กำลังคิด กำลังตรึกตรอง กำลังพิจารณา กำลังรอเวลา รอจังหวะอยู่ The High Priestess มันมีอะไรที่แบบว่าปกปิดกันใน ในเรื่องนี้อยู่ ในเรื่องที่คุณคิด คุณพิจารณา อุ้ย Hierophant แต่ทุกอย่างกำลังจะราบรื่นนะคะ Hierophant Seven of Swords อืม ในเรื่องงานก็มีวุ่นวายบ้าง ในเรื่องของความรัก มันจะมีบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณคิดมาก ทำให้คุณต้องอดทน รอความจริงปรากฏ รอความชัดเจน เอ่อ บางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งที่คิดไว้ เอ่อ หรือไม่ก็ถ้าในบางความสัมพันธ์อาจจะมีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามา แต่มันยังไม่ชัดเจน คุณเหมือนคุณรอเวลาให้มันปรากฏเอง อาจจะรู้แล้วอะ แต่ยัง คุณยังไม่ทำอะไร ปล่อยให้มัน เป็นไปตาม วิบากกรรมอะไรประมาณนี้ก็ได้ เดี๋ยวมันก็จะโผล่ขึ้นมาเองอะ คุณไม่จำเป็นต้องไป ไปจี้จุดไปอะไรเงี้ย คุณใช้ ใช้ความ เมตตา ใช้ แรงบุญ แรงเขาเรียกอะไรอะ ความสงบอะ ใช้ความนิ่ง ใช้ความ เอ่อ ความนิ่งชนะทุกอย่างอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวมันก็จะโผล่ขึ้นมาเองเนาะ อะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้น อะไรที่มันคลุมเครือ อะไรที่คุณแบบว่ารู้แล้ว แต่ว่ามันยังไม่เกิด คุณจะปล่อยให้มันเกิดเอง คุณจะไม่ไปจี้มัน คุณจะไม่ไปบอก ไปวุ่น ไปโวยวายไปอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนช่วงนี้คุณโฟกัสกันเรื่องของการงานมาก มากที่สุดตอนนี้ในเดือนหน้านี้ค่ะ มีเรื่องของการงานโดดเด่นมาก ความรักปล่อยให้มันเป็นไปตามโชคชะตา เดี๋ยวทุกอย่างมันจะหมุน หมุนจากร้ายๆมันก็จะกลายเป็นดีขึ้น มันจะ มันกำลังเริ่มดีขึ้น มันเป็นช่วงของการเปลี่ยนโยกย้ายของดวงดาวเนาะ ช่วงนี้มันก็เลยมีการอะไรที่เปลี่ยนแปลง เป็นอะไรที่อาจจะบางคนเปลี่ยนแปลงช้า บางคนเปลี่ยนแปลงเร็วอะไรเงี้ยค่ะ อยู่ที่จังหวะเวลา เดี๋ยวทุกอย่างจะเริ่มลงตัว ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น อะไรที่มันคลุมเครือเดี๋ยวมันจะชัดเจนขึ้น สิ่งรอบตัวคุณกำลังหมุน หมุนไปในทางที่ดีขึ้น The World อาจจะเป็นชาวต่างชาติ คุณอาจจะดีลงานกับชาวต่างชาติแล้วมันกำลังจะงานกำลังจะดีขึ้น แต่ว่าการปรับเปลี่ยนโยกย้ายในที่ทำงานหรือการวางแผนใหม่ๆในที่ทำงานคุณต้องมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนอะไรเงี้ยค่ะ มันจะมีการเริ่มการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เรื่องของความรักก็เหมือนกัน แต่ เด่นๆที่สุดก็คือเรื่องงานของคุณ ตอนนี้งานของคุณกำลังรุ่งขึ้นนะ กำลังรุ่งอะ เรามาดูกันว่า การงาน ขอดูการงานแบบเจาะลึกนิดนึงนะคะ การงานในเดือนมิถุนายนของชาวลัคนาราศีมีน สี่ดาบ Four of uh, Swords มีบางช่วงที่มัน หยุดนิ่งบ้าง หรือไม่ก็ในเรื่องของการงานคุณเหน็ดเหนื่อยกับมันเยอะค่ะ ต้องมีการชาร์จพลังงานกันบ้าง ต้องพักผ่อนบ้าง เอ่อ King of Wands แต่มีคุณมีพลังล้นเหลือ คุณมีความสามารถ มี มี คือฐานที่มั่นคุณดีอะ ทำงานมีหลักมีฐานมี เอ่อ ความรู้คุณแน่นมา ปัญหามายังไงอะไรคุณแก้ได้หมดเลย แต่มันจะเสียอย่างหนึ่งคือคุณโหมงานหนักเกินจนร่างกายแบบว่าต้องมีการพักผ่อนบ้าง ต้องมีการชาร์จพลังกันบ้าง เออเนี่ยค่ะ เอ่อ Knight of Swords พลังงานของการบ้างานอะ <laughs> Knight of Swords คือบ้างาน มุ่งทำ ทำ ทำอย่างเดียวเลย เอ่อ Hermit The Hermit คุณเป็นคนเก่งมากๆเลยนะคะเนี่ย หรือบาง บางเรื่องคุณต้องมีการศึกษาเพิ่มเติม รู้ให้ถ่องแท้ Nine of Cups การงานของคุณโดดเด่น คุณมี งานเก่าๆให้สะสาง หรือ คุณน่ะ เอ่อ มีความรู้ มีความสามารถ มีหน้าที่การงานที่ดีอยู่แล้ว แต่บางเรื่องอาจจะมี มีอุปสรรคบ้าง คุณต้องไปศึกษาเพิ่มเติม หรือไม่ก็ ต้องรู้ให้ถ่องแท้ อืม แต่งาน งาน การงานคุณจะนำมาซึ่งโชคลาภเงินทอง จะเติมเต็มมากๆเลยเห็นไหมคะ ถ้วยเงินถ้วยทอง ถ้วยทองเพียบเลย เงินก็มาเพียบ งานดีเงินเด่นมากๆ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยก็ได้ คุณ คุณแบบว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญใน ในเรื่องของงานนั้นๆเลยอะ หรือสิ่งเก่าๆที่คุณเคย เคย สิ่งเก่าๆที่คุณแบบว่า เคยคิดว่าไม่ได้ เคยคิดว่ามันสูญเสีย เคยคิดว่ามันแบบว่าไม่ คุณอยากได้แบบนั้นกลับคืนมา สิ่งเก่าๆที่คุณเคยได้ เคย รู้ เอ่อ เคยสูญเสียไปอ่ะ คุณจะได้กลับเข้ามา คุณจะรู้แจ้งเห็นจริงอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ บางสิ่งบางอย่างคิดว่าจะไม่ได้แล้ว คุณจะได้กลับเข้ามา หรือถ้าทำงานในเรื่องของสิ่งเก่าๆก็ได้ค่ะ งานเก่าๆของคุณเอามาปัดทำใหม่อะไรเงี้ยมันจะได้เงินเยอะเลย ที่คิดว่ามันจะ ไม่สำเร็จอ่ะ มันจะสำเร็จ หยิบขึ้นมาทำใหม่ หรืออาจจะเป็นงานเก่าอ่ะ มันจะทำได้ดีมากเลย <laughs> งานเก่าไม่ถึง เอ่อ เรียกอะไรอ่ะ เอ่อ ของมือสองอะไรประมาณนี้ก็ได้ งานเก่าๆ ของเก่าๆอ่ะ อย่างถ้าคุณค้าขาย คุณค้าขายของรถมือสองอะไรเงี้ย จะรุ่งมากเลย เกี่ยวกับของเก่าๆอ่ะ <laughs> อธิบายไม่ค่อยถูก เออ เนี่ยค่ะ จะทำงานได้เยอะมาก งานเก่าๆ ของเก่าๆ มาดูเรื่องของการเงิน การเงินในเดือนหน้า เดือนมิถุนายน โอ้ นาย นายออฟซอร์ด การมี การเงินมีเรื่องให้เครียดนะคะเนี่ย เอ่อ เพจออฟ ครับ เด็กถือถ้วย การเงินบางทีก็ไม่ค่อยได้ดังใจนะเนี่ย King of Cup Eight of Wands ถามการเงินไม่มีเหรียญขึ้นให้เลย โอ้ ไฮโล เอ่อ High Priestess การเงิน มันมีเรื่องให้ปวดหัว มีเรื่องให้ต้องคิดมาก เกี่ยวกับเรื่องของเด็กหรือเปล่าคะ มีเด็กเข้ามาเกี่ยวเรื่องของการเงิน แล้วก็ อาจจะต้องมีการเดินทาง อืม การเงินคุณช่วงนี้น่าจะเครียด มีอะไรที่ต้องให้ทำ ต้องให้เสียเงินกับเรื่องของเด็ก เรื่องของ เอ่อ สิ่งที่แบบว่า ตามใจตัวเองด้วย แล้วก็สิ่งของความสวยงาม คุณอาจจะต้องมีการเสียเงินน่ะ เดี๋ยวดูขอดูเพิ่มนะคะ เอ่อ Empress แต่คุณมีเงินจ่ายไม่ต้องกลัว เอ่อ Emperor Empress Emperor ค่ะ ขอโทษที โอ้ Nine of Nine of Pentacles การเงินของคุณในเดือนหน้ามีเรื่องต้องให้ใช้จ่ายเยอะเลยค่ะ ทั้งในเรื่องของเด็ก ในเรื่องของตามใจตัวเอง ในเรื่องของการเดินทาง ในเรื่องของสิ่งสวยงาม หรืออาจจะมีการซื้ออะไรเข้าเข้าบ้านก็ได้ค่ะ มีเรื่องให้ต้องหมุนเงินน่ะ ต้องเครียดกับเงิน แต่คุณน่ะมีเงินอยู่นะ Emperor Emperor คือการเงินมั่งคั่ง การเงินคือ ฐานของการเงินดีค่ะ มีมี พอที่จะจ่าย แต่ว่ารายรับอาจจะแบบว่า รายรับก็ดีนะ งานคุณดี แต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องของ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันมันเยอะไปหน่อย ยังจัดสรรอยู่ ยังจัดสรรเรื่องการเงินอยู่ การเงินต้องจัดระเบียบใหม่ ต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเงินค่ะ แต่เงินคุณฐานดีอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของความรักกันเนาะ เรื่องของความรัก ความรักคนโสดนะคะ ขอดูคนโสดความรักเดือนมิถุนายน โอ้แปด of <laughs> eight of swords six of swords The Tower โอ้ คนโสด ไฮ Hierophant Emperor เอ่อ Empress คนโสดในเดือนหน้าน่าจะ ถ้าเคยแบบว่าเคยมีแฟนมาแล้วนะ เคยมีแฟนเคยจบกันไปแล้วอะไรเงี้ย น่าจะยังไม่คิดในเรื่องของความรักอะ่ะ เพราะรู้สึกว่า ความรักที่ผ่านมาอาจจะแบบว่า กลัว คุณกลัวความรักอะ่ะ ที่ผ่านมาอาจจะเจอเหตุการณ์ดราม่าเยอะแยะอะไรเงี้ย กลัวในเรื่องของความรัก กลัวว่าจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตที่เป็นดี เป็นดีมีสุขอยู่แล้ว เหมือนปรับตัวเองได้แล้ว อยู่กับตัวเองแล้วมีความสุขราบรื่นดีอยู่แล้ว ไม่อยากเปลี่ยน เพราะคุณกลัวการแบบว่าชีวิตที่มันมีความสุขของคุณจะหายไป ถ้ามีความรักอะไรประมาณนี้ ถ้ามีความรักแบบนั้นอีกก็กลัว กลัวการที่จะต้องเปลี่ยนไปแบบนั้น กลัวการที่จะเข้าไป เอ่อ ไปมีปัญหาเรื่องความรัก ไปรู้สึกเจ็บปวดกับความรักอะไรเงี้ย คุณกลัว คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคนั้นในเรื่องของความรัก เพราะคุณเป็น Empress อะค่ะ สวยหล่อเลือกได้อยู่คนเดียวสบายใจมีความสุข เชิดเชิดเลิศเลิศอย่างเงี้ย <laughs> ดีอยู่แล้ว Hierophant ก็คือ ความสงบความร่มเย็นความราบรื่นในชีวิตตอนนี้คุณราบรื่นดี หรือมองอย่างก็คือขึ้นคานนั่นแหละ Hierophant ถ้าถ้าผู้ใดจับได้ใบนี้ก็คือขึ้นคานอะ เป็นคนโสดที่นานหน่อยอะกว่าจะความรักจะเข้ามา เป็นคนที่กลัวในเรื่องของความรัก ค่ะ ประมาณนี้คนโสดยังอาจจะยังไม่มีความ อาจจะมีความรักที่เข้ามาแต่ว่าคุณไม่โอเค คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวพฤษภก็ได้ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูของคนมีคู่ดีกว่าเนาะ ไม่มีเรื่องของความรักก็การงานคุณดีอยู่แล้วนะ มุ่งกับงานดีกว่าเนาะ เอ่อ ความรักคนโสด เอ้ย ความรักคนมีคู่ค่ะ ความรักคนมีคู่จะมีคนเข้ามามอบความรัก หรือเป็นความ เป็น มีคนมาขอโอกาสในความรักก็ได้ หนึ่งเหรียญ โอ้ไฮ เอ่อ King of Pentacles ความร่ำรวย ความมั่งคั่งร่ำรวย Hierophant โอ้ คนมีคู่ถ้ายังไม่ได้ยังไม่ได้แต่งงานอาจจะมีการแบบว่าคุยคุยกันบ้างก็ได้ คุยคุยเรื่องนี้ คุยคุยเรื่องแต่งงานหรือไม่บางคนบางคู่ก็อาจจะราบรื่นดี มีเงินมีทองเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคกันอยู่แล้ว อาจจะเติมเต็มหรืออาจจะมีการแบบว่า มอบความรักให้กันเพิ่มขึ้น หวานใส่กันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางบางคู่ก็อาจจะมีปัญหามีการ ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง แต่ทุกอย่างจะราบรื่น ทุกอย่างจะเป็น The World อะค่ะ คุณทั้งคู่จะเป็นโลก ทั้งใบให้กันและกัน จะมีความสุขสมบูรณ์ สุขสมหวัง ในเรื่องของครอบครัวคนที่มีคู่มีความสุขดีค่ะ อาจจะมีเรื่องให้ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง แต่ทุกอย่างราบรื่นดี การเงิน เอ่อ คุณทั้งคู่จะส่งเสริมกันในเรื่องของการเงิน หรือช่วงนี้คุณ พากันเข้าวัดขอพรด้วยก็ได้นะคะ ไหว้พระทำบุญเข้าวัดขอพร จะเป็นการเสริม เอ่อ เสริมเรื่องคู่ของคุณ เสริมให้ ให้แบบว่าอะไร เพิ่มบุญเพิ่มบารมี จะได้แบบว่าอยู่ดีมีสุขอะไรประมาณนี้ ไม่ได้ว่าคุณไม่มีสุขนะคะ มีสุขอยู่แล้ว แต่เหมือนกับทำให้จิตใจสงบมากขึ้น ไปเพิ่มความโรแมนติกกันอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของเลขเด่นนำโชคนะคะ เลขเด่นนำโชคในเดือน มิถุนายน ของชาวลัคนาราศีมีน โอ้ ได้หนึ่งศูนย์ เอ่อ Nine of Swords Hermit เลขเก้า ก็มีเลขหนึ่งศูนย์ เลขเก้า หนึ่งศูนย์กับเก้า น่าจะมาแบบว่า เร็วด้วย เลขนี้มาไว อาจจะมีเรื่องแบบว่าที่คุณเห็นที่คุณแบบว่า จะเห็นเลขนำโชคนี้อาจจะแบบว่าเดินเดินทางไกลหรือไม่ก็เห็นแบบว่า เรียกอะไรอ่ะ อืม เหมือนกับเขา เขาเน้นมาว่าใช่เลขนี้แหละใช่ <laughs> บอกไม่ถูก ก็คือ อัศวินถือดาบอะค่ะ เขามา confirm ว่าใช่เลขนี้แหละ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าคุณจะรู้สึกว่าอยากมีเลขนำโชค มีเลขที่แบบว่า วันนี้ดี วันวันนู้นดีอะไรเงี้ยประมาณนี้ค่ะ หนึ่งศูนย์กับเก้าเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากแนะนำอะไรคะ หรือแนะแนะนำหรือระวังอะไรในเดือนมิถุนายน อ๋อ Seven of เอ่อ Cup เอ่อ Judgment Queen of Swords Three of Wands โอ้ Six of Wands เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำว่าถ้าคุณอยากได้สิ่งที่คุณอยากจะได้ ให้ ไหว้พระขอพรหรือไม่สิ่งที่คุณ อยากจะได้อาจจะแบบว่ามันใกล้ถึงเวลาแล้ว ใกล้ถึงเวลาที่คุณจะได้ คุณจะทำอะไรแบบว่า เอ่อ ได้รับชัยชนะผ่านฉลุยตลอดอะหมายถึงว่า คุณมีคู่แข่งคู่แข่งก็ชนะคุณไม่ได้ คุณวางแผนอะไรไว้คุณก็จะสำเร็จ คุณมีอำนาจในการตัดสินใจ มีอำนาจในการ เอ่อ ทำอะไรหลายๆอย่าง ทำอะไรทุกอย่าง คุณสามารถทำได้เลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่ามันถึงเวลาถึงจังหวะของคุณแล้ว คุณสิ่งที่คุณฝันน่ะ มันจะสำเร็จขอให้ลงมือทำ วางแผนดีๆ ลงมือทำ ตัดสินใจได้เลย ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ Oracle อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มไหมคะ โอ้ body body คือการ ร่างกายของคุณสมควรได้รับความรักจากคุณก็คือ <laughs> รักตัวเองค่ะ มองคุณค่าเห็นคุณค่าในตัวเอง รักตัวเองใส่ใจดูแลตัวเอง แล้วก็ พักผ่อนบ้าง การงานคุณดีมาก อืม แค่ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะ ทุกอย่างจะประสบความสำเร็จ แต่ขอให้คุณ ใส่ใจตัวเอง ดูแลตัวเอง ใส่ใจสุขภาพ เพื่อที่จะไป ฝ่าฟันอุปสรรคทั้งเรื่องการงานการเงินความรัก ในทุกๆด้านเลย ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้ช่อง หมอหนิง Tarot Channel ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ